สวัสดีครับ Prime Sports นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า ASICS นะครับตัวนี้เป็น ASICS Court Control FF3 นะครับเดี๋ยวรีวิวต่อจากสียูนิเซ็กเลยละกัน ตัวนี้เป็นสีเฉพาะของผู้หญิงเท่านั้นนะครับเป็นสี light blue นะครับข้างกล่องเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ได้เขียนแบดมินตันโดยตรงเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเนี่ยมีเขียน indoor ด้วยนะรุ่นนี้นะครับอันนี้เขียนเป็นสควอชแบดมินตันนะครับก็ข้างกล่องเนี่ย บางทีอย่าไปสนใจอะไรมันเยอะครับ เพราะว่ารองเท้า indoor เดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ ASICS Mizuno เองนะครับ ใช้ด้วยกันได้หมดอย่างผมเองนะครับ ใส่ ASICS Sky Elite FF3 เนี่ยนะครับ ก็ข้างกล่องก็เขียนเป็นรองเท้าวอลเล่เหมือนกันนะครับ แต่ใช้ดีมากนะครับ ผมใช้ตีแบตเนี่ยนะครับ safety ก็ดี Energy Return ก็ดีนะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันเลยสวยมาก สีเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะ อันนี้ของแท้ของญี่ปุ่นนะครับ ผู้ชายเนี่ยคือมีถึงไซส์26เท่านั้นนะสีนี้ <laughs> นะครับเผื่อผู้ชายคนไหนชอบนะ แต่สีนี้มีแค่ ของผู้หญิงเท่านั้นนะครับ ใครเท้าเกิน 26 เนี่ยก็หมดสิทธิ์นะครับ พื้นตัวนี้เป็นยางสีนะ เป็นยางสีน้ำเงินตัวยูนิเซ็กตัวที่แล้วเป็นยางดิบนะ ตัวโฟมเนี่ยสีฟ้าเนี่ยเป็นโฟมนะ แล้วก็ตรงอุ้งเท้าเนี่ยเป็น hard rubber นะครับเนี่ยผมกดไปเนี่ยโฟมตัวสีฟ้าเนี่ยคือนุ่มมากๆ ส่วนตัว FlyteFoam สีขาวเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะมีความ firm แน่นนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีเจลนะครับอยู่ตรงกลางนะครับนุ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อกหน้าเท้านะกันพลิกนะครับใครเคยมีปัญหาเรื่องข้อเท้าพลิกหน้าเท้าพลิกนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะครับสำคัญมากๆนะตัวช่วยหน้าเท้าพลิกเนี่ยนะครับ ช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้ดีมากๆนะครับ บางทีเนี่ยเราวิ่งไปเนี่ยบางทีพลิก ตะแคงออกด้านข้างอย่างนี้นะครับบางทีเราใช้ข้างเท้าด้านนอกเป็นตัวส่งแรงด้วยนะครับหรือเวลาตี overhead ลงมาเนี่ยนะครับถ้าพลิกโชคดีหน่อยก็บวมแค่นี้นะถ้าโชคร้ายหน่อยเนี่ยคือเอ็นไขว้เข่าฉีกขาดอะไรอย่างเงี้ยส่งผลไปถึงหลังเลยนะครับเพราะว่า ร่างเท้าเราเนี่ยนะครับรับน้ำหนักถึง3เท่าของร่างกายเวลาวิ่งแต่เวลากระโดดเนี่ย5เท่านะครับเพราะฉะนั้นข้อต่อเองนะครับเท้าเองรับน้ำหนักเยอะมากนะครับหนักเท่าไหร่ก็คูณ5ไปเลยเวลากระโดดตบลงมาเนี่ยนะครับเนี่ยโชคดีก็จะเป็นแค่นี้นะครับแต่เป็นแค่นี้ผมบอกเลยหยุดไป 2-3 เดือนแล้วหมดค่ารักษาเนี่ยแพงกว่าค่ารองเท้าแน่นอนหลักพันแน่นอนครับค่ารักษานะครับส่วนใครที่เป็นหนักกว่านี้นะครับผมบอกเลยว่าหยุดไปเป็นปีๆนะค่ารักษาหลักหมื่นถึงแสนเลยนะครับเพราะฉะนั้นรองเท้าดีๆ safety เยอะนะครับ มีลูกค้าหลายคนนะที่มีปัญหาเรื่องแบบพลิกแบบเนี้ยนะครับแล้วก็เอ็นไขว้เข่าฉีกขาดอย่างเงี้ยครับ เขากลับมาอีกทีเนี่ยเขาเน้นย้ำผมเลยว่าต้องหารองเท้าที่ safety ที่สุดให้เขานะครับแล้วก็เอาที่ support ที่สุดเพราะมีปัญหาเรื่องหัวเข่าไปแล้วนะครับ และที่มันน่าหงุดหงิดคือไม่ได้เล่นแบดเนี่ย <laughs> โอ้โหทรมานมากนะครับ และค่ารักษาก็เยอะด้วยเจ็บตัวด้วยนะครับ heel cup ก็แข็งแรงนะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นรองเท้าสไตล์ all around นะครับที่เน้นไปทางความนุ่มนะครับ ตัวนี้ยังมีเจลอยู่นะครับ นี่เลยนะครับ ตัวข้างเท้าด้านในตัวที่ใช้ลากเท้าก็จะเป็น P guard นะครับนี่นะครับเป็น P guard ตัวที่เป็น นิยมของ ASICS มาตั้งแต่ บาท 1 บาท 2 เบสแล้วครับนะฮะตัวนี้ก็จะรองรับอุ้งเท้าเส้นกลางฝ่าเท้าป้องกันการเกิดรองช้ำนะครับ ตัววัสดุรองเท้าเป็นยางนะครับ เป็นยางหมดเลยนะครับ มีตรงข้อเท้าเนี่ยเป็นผ้านะครับ นี่นะฮะ ตัวรองเท้าเนี่ยจะไม่ได้เบาแบบเบา แบบพวก Aeolus หรือพวก Blade หรือพวก Sky Elite นะครับ เพราะว่ารองเท้าเนี่ยเขาเน้นตัวนี้เป็น all round ที่เน้นไปทาง support ซึ่งมันจะมีเจลอยู่นะครับมีเจลเนี่ย จะมีน้ำหนักบ้าง แต่ว่าไม่ได้หนักนะ ไม่ได้หนักจนแบบเป็นปัญหาในการวิ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้เบาโหวงคือมันกลางๆนั่นเองนะครับนี่ นะครับ เป็นรองเท้ากลางๆนะครับ เหมาะสำหรับใครที่ต้องการรองเท้าออลาวที่มีความนุ่มของเจลชื่นชอบเจลนะครับ แล้วก็มีตัว safety กันหน้าเท้าพลิกข้อเท้าพลิกนะครับ ตัวนี้เหมาะมากๆนะครับนะฮะแล้วตัวเจลเนี่ยนุ่มมากเลยนะครับนี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะออลาวไปทางนุ่มนะครับ ใครสนใจรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sports นะครับ สีนี้ของผู้หญิงเท่านั้นนะครับ ไม่มีของผู้ชายนะ ผมบอกก่อนไม่มียูนิเซ็กนะครับนะฮะก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับ ASICS COURT Control FF สี Light Blue สีใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นของ Women นะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ระวังของปลอมด้วยนะครับ ของปลอมระบาดเยอะมากๆเลย